ความรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลา บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเพราะเรื่องงานหรือเปล่า ความเครียดหรือไม่ แต่จริงๆแล้วสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียมีมากกว่านั้นค่ะ สาเหตุของการเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียตลอดทั้งวันของแต่ละคนนั้นย่อมจะมีสาเหตุที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็หาสาเหตุได้ แต่ในบางคนก็หาสาเหตุไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงขอมาบอกสาเหตุต่างๆ ที่อาจจะทำให้อ่อนล้า พร้อมทั้งวิธีแก้ไข เพื่อทำให้ร่างกายของเรากลับมาแข็งแรง มีอารมณ์สดใสและสดชื่นเหมือนเดิมค่ะสาเหตุแรกที่ทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้าตลอดทั้งวัน นั่นก็คือไม่ออกกำลังกาย เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยเราก็ไม่อยากออกกำลังกายอีก ซึ่งเมื่อเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะไม่สดชื่น แบบนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นวงจรความเหนื่อย นั่นคือเหนื่อยจึงไม่ออกกำลังกายทำให้ไม่สดชื่น และเหนื่อย วนเป็นวงรอบแบบนี้ไม่รู้จักจบสิ้นค่ะดังนั้นวิธีการแก้ง่ายมากเลยนั่นคือไปหาเวลาออกกำลังกาย 3 วันต่อสัปดาห์ อย่างน้อย 20-30 นาทีก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น อย่าให้ความเหนื่อยมาขวางการออกกำลังกายและสุขภาพดีของเราเด็ดขาดค่ะ 2. คุณอาจจะดื่มน้ำไม่พอก็เป็นได้ การดื่มน้ำไม่พอจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าไปตลอดทั้งวันค่ะมีผลการวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าแค่เราดื่มน้ำน้อยกว่าที่ร่างกายต้องการเพียง2% จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและสามารถเข้าสู่ภาวะขาดน้ำได้เลย เนื่องจากการขาดน้ำจะส่งผลทำให้เลือดในร่างกายข้นขึ้น แล้วพอเลือดข้นขึ้นก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ยาก นำพาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนที่ร่างกายต้องการไม่ได้ โดยเฉพาะสมอง เมื่อสมองต้องการออกซิเจนมากๆ แต่เลือดไม่สามารถส่งไปถึงได้ ก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียอ่อนล้า ฉะนั้นแล้วเราจึงจำเป็นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะ 3. กินอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่พอเมื่อไรก็ตามที่เราทานอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ จะเกิดภาวะขาดธาตุเหล็ก ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางจากการขาดเหล็กนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกเหนื่อยง่าย บางคนนี่ถึงขั้นที่ว่าเดินขึ้นบันไดไม่ไหวเลย โฟกัสการทำงานไม่ได้ ทำงานยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ แถมยังกระทบทำให้รู้สึกเครียดตลอดทั้งวันด้วย ภาวะขาดธาตุเหล็กนั้นถือว่าอันตรายมากๆ แต่ก็แก้ไขได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ทานอาหารที่มีธาตุเหล็ก ก็จะสามารถเติมเต็มธาตุเหล็กในร่างกายได้แล้ว อาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะก็อย่างเช่นเนื้อหมู เนื้อวัวที่เป็นเนื้อแดง ตับ ถั่วแดง ไข่แดง ผักสีเขียวเข้ม นอกจากนี้ก็ยังควรทานอาหารที่มีวิตามินซีสูงคู่ไปด้วย เช่น ส้ม มะนาว เพราะอาหารกลุ่มวิตามินซีสูงจะสามารถทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นค่ะ 4. ไม่กินอาหารเช้า บางคนก็ห่วงเรื่องของการลดความอ้วน หรือบางคนกลัวที่จะสายทำงานไม่ทันก็เลยข้ามมื้อเช้าไปเลย แล้วก็หันไปกินมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นแทน ซึ่งการไม่กินอาหารเช้านั้นไม่สามารถจะทำให้น้ำหนักลดลงได้นะคะ กลับกันการลดความอ้วนด้วยการไม่กินข้าวเช้าเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เราอ้วนมากขึ้นกว่าเดิม นอกเหนือจากนี้อาหารเช้าก็ยังถือเป็นพลังงานของร่างกายตลอดทั้งวันด้วย เนื่องจากเราใช้พลังงานไปหมดแล้วในช่วงกลางคืน พอตื่นขึ้นมาร่างกายของเราก็จะไม่มีพลังงานแล้ว การกินอาหารเช้าจึงเรียกได้ว่าเป็นการเติมเชื้อเพลิง ให้เรากระปรี้กระเปร่า มีแรงในการทำงานและทำกิจกรรมอื่นๆได้ค่ะ 5. กินจังฟู้ดหลายๆคนดำเนินชีวิตด้วยจังฟู้ดนะคะ ไม่ว่าจะมีสาเหตุจากความเร่งรีบหรืออะไรก็ตาม ต้องย้ำกันเลยนะคะว่าอาหารประเภทนี้สร้างปัญหาให้กับร่างกายของเราได้เยอะมาก เนื่องจากเป็นอาหารที่มีโซเดียมไขมันและน้ำตาลสูง ร่างกายของเราจะเกิดอาการน้ำตาลพุ่งขึ้นสูง แล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายทั้งวัน แถมยังทำให้หงุดหงิดด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกอาหารที่ดี จึงสามารถแก้ไขปัญหาข้อนี้ได้ อาหารที่เหมาะกับอาการแบบนี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้า จะทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว แต่จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิด แล้วค้างอยู่แบบนั้นทำให้ระดับน้ำตาลในร่างกายจะคงที่อยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งแบบนี้ทำให้เราไม่หงุดหงิดและยังมีพลังงานใช้ตลอดทั้งวันค่ะ 6. นอนดึก การนอนดึกในวันเสาร์แล้วตื่นสายในวันอาทิตย์ นอนไม่หลับในคืนวันอาทิตย์ และสุดท้ายตอนเช้าวันจันทร์ก็ไม่อยากจะตื่น ไม่อยากจะไปทำงาน หลายๆคนมีพฤติกรรมแบบนี้จนเป็นปกติแล้วนะคะ เช้าวันจันทร์จะไม่มีแรงไม่อยากไปทำงาน เพราะฉะนั้นทางแก้นั่นก็คือปรับการนอนให้ดีขึ้น ซึ่งการนอนที่ดีก็คือทุกวันต้องเหมือนกัน จันทร์ถึงอาทิตย์เราเข้านอนกี่โมง ตื่นกี่โมงก็ทำตามนั้นตามเวลาเดิม ซึ่งเราแนะนำให้นอน 22 นาฬิกาตื่น 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา เวลานี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะดีมากนะคะ เพราะว่าเราได้นอน 8 ชั่วโมง รวมถึงในช่วง 22 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาเป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนหลั่งดีที่สุด ส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรง สดชื่นแจ่มใสค่ะ และถ้าหากว่าวันนี้เรารู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียไม่มีแรง เหนื่อยล้า ไม่กระปรี้กระเปร่า ถึงแม้ว่าเราจะนอนมาเยอะแล้วก็ตาม ลองกินอาหารเหล่านี้ดูกันนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกาย ไม่ทำให้หิวบ่อยระหว่างวัน อีกทั้งยังช่วยทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นอีกด้วย เริ่มต้นกันจากกล้วยที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม ไฟเบอร์ วิตามิน และคาร์โบไฮเดรต ที่มีส่วนช่วยเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย อีกทั้งยังถือเป็นแหล่งของน้ำตาลจากธรรมชาติ เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่กินแล้วช่วยทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นได้ดีค่ะข้าวโอ๊ตอุดมไปด้วยไฟเบอร์ กินแล้วมีส่วนช่วยทำให้อิ่มท้องนาน เพิ่มพลัง ไม่ทำให้หิวบ่อยระหว่างวัน อีกทั้งยังเป็นแหล่งของโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และสารประกอบฟีนอลิกที่มีส่วนช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย นอกจากนั้นข้าวโอ๊ตก็ยังมีดัชนีน้ำตาลในเลือดต่ำ กินแล้วไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นด้วยค่ะ เมล็ดเจียถือเป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีส่วนช่วยเพิ่มพลังให้ร่างกายนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไฟเบอร์ และไขมันดี อีกทั้งยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนช่วยลดอาการอักเสบ ดีต่อสุขภาพหัวใจและสมอง อีกทั้งไฟเบอร์ในเมล็ดเจียนั้นมีส่วนช่วยป้องกันน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของระดับน้ำตาลในเลือด ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของความเหนื่อยล้านั่นเองค่ะ อัลมอนด์อุดมไปด้วยไขมัน ไฟเบอร์ โปรตีน ที่มีส่วนช่วยเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย กินแล้วอิ่มท้องนาน ไม่ทำให้หิวบ่อยระหว่างวัน อีกทั้งอัลมอนด์ยังถือเป็นแหล่งของวิตามินอ e และแมกนีเซียม ที่สำคัญไขมันในอัลมอนด์ถือเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริมสุขภาพของหัวใจให้ดีขึ้นได้อีกด้วย ดาร์กช็อกโกแลตก็มีส่วนช่วยลดความอ่อนล้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมาช่วยปล่อยไนตริกออกไซด์ซึ่งถือเป็นสารประกอบที่มาช่วยขยายหลอดเลือด เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ส่งผลทำให้เรารู้สึกตื่นตัวขึ้น กระปรี้กระเปร่าขึ้นนั่นเอง เรียกได้ว่ากินดาร์กช็อกโกแลตแล้วส่งผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดสุดๆค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ